สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งที่คุณควรรู้เรื่องการงาน การงานของคุณที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้ งานของคุณ คุณควรรู้เรื่องงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่จะบอกอะไร เรื่องงานของคุณ สิ่งที่คุณควรรู้เรื่องการงานของคุณ รักนิรันดรจงตระหนักถึงความรัก พลัง ชั่วนิรันดร งานที่คุณทำอยู่นี้ เหมือนความมั่นคงนะ ตระหนักถึงความรัก ความเข้าใจในการงาน พลังที่เป็นนิรันดร ดูตัวคุณเองไพ่บอกว่าคุณมีความมั่นคงในการงาน มีความอดทนในการงาน ตระหนักถึงความรัก ถึงความสำคัญของการงาน หรือไพ่บอกว่าให้คุณตระหนักถึงความสำคัญของการงาน พลังที่เป็นชั่วนิรันดรในความรู้ความสามารถของคุณดูเหมือนเป็นเพชรอะ ความอยู่ในกำมือของคุณอะ ความมั่นคง งาน มีพลังให้คุณตระหนักถึงความรู้ความสามารถของคุณ หรืองานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ ความรักของงาน ความต้องการงาน ความสำเร็จในการงานที่เป็นชั่วนิรันดรมั่นคง ดูคุณมีความรู้ฝีมือมีความสามารถเหมือนเป็นเพชรอะ พลังงานการงานคุณมั่นคง ดูคุณมีความอดทน ความมั่นคง หรือคุณจะสำเร็จสมหวังมั่นคง เพราะไพ่พูดถึงการนิรันดร สมหวังมั่นคง งานที่คุณทำอยู่ หรือคุณมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการงาน เพราะวันนี้พูดถึงเรื่องราวดีๆนะ เป็นทางที่ดีนิรันดรอะ ความสามารถในการทำงาน งานที่คุณทำมีความมั่นคง หรือคุณมีความรู้ที่จะพบกับความมั่นคง ประสบผลสำเร็จในการงาน วัตถุประสงค์ ค้นพบและใช้ชีวิตตามจุดมุ่งหมายของคุณ เหมือนไพ่จะบอกให้คุณน่ะ คุณมีเป้าหมายในการงานเนี่ย ให้คุณเดินไป คุณจะพบกับจุดประสงค์ ค้นพบและใช้ชีวิตตามจุดมุ่งหมายของคุณ คุณจะบรรลุเป้าหมายความมุ่งหมายที่คุณคิดคุณวางแผนไว้ เพราะเป้าหมายที่วางไว้ พบจุดประสงค์ ดูเหมือนไพ่จะบอกว่าถ้าคุณเหมือนตอนนี้เรามาดูว่าสิ่งที่ควรรู้ สิ่งที่คุณรู้ในการงานของคุณในตอนนี้ที่คุณทำอยู่หรืองานของคุณ คุณมีความรู้ความสามารถในหน้าที่การงานบรรลุเป้าหมายที่คุณประสงค์ไว้ มุ่งหมายของคุณไว้ คุณจะพบกับประสงค์ เป้าหมาย จุดประสงค์ เพราะใบนี้พูดถึงการค้นพบ และตามจุดประสงค์ตามจุดหมายที่คุณวางไว้ได้ คุณทำได้ เพราะดูเหมือนไพ่จะบอกว่ามีเป้าหมายในการงาน จุดประสงค์ที่คุณวางแผนในการงาน จุดประสงค์ ความนิรันดร์ ความมั่นคง ความมีฝีมือ มีความสามารถ มีเป้าหมาย ความชัดเจน เหมือนไพ่จะบอกเนี่ย ให้คุณชัดเจน ชัดเจนในเป้าหมาย เข้าใจให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ ในการงานที่คุณทำอยู่ ที่คุณต้องการ ที่คุณปรารถนา ให้มีความชัดเจนอยู่ที่คุณคิด คุณตัดสินใจอะ คุณต้องการ ในตอนนี้ว่าคุณต้องการงานอะไร คุณจะทำอย่างไร คุณจะไปในทิศทางใด ให้คุณตัดสินใจให้ชัดเจน เพราะใบนี้พูดถึงว่าชัดเจนอะ ทำความเข้าใจให้ชัดเจน ว่าคุณต้องการอะไร เหมือนไพ่จะบอกว่าทุกอย่างอยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไร คุณปรารถนาในทิศทางใด การงานไปในทิศทางใด ควรจะทำอย่างไร คุณต้องการงานหรือจะ เหมือนคุณมีเป้าหมายอะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในตอนนี้ หรือคุณยังไม่ได้ทำงาน หรือไม่ว่าอย่างไรเนี่ย ให้คุณให้ชัดเจนในการคิดตัดสินใจในการลงมือทำ แล้วคุณจะพบจุดประสงค์ที่คุณวางไว้ บรรลุเป้าหมายที่คุณวางไว้ เพราะไพ่พูดใบแรกมาไปในทางที่ดีอะ ความตระหนัก ความรัก ความมั่นคง พลัง เป็นชั่วนิรันดร์ พลังงานการงานของคุณอะมั่นคงนะ งานที่คุณทำอยู่ หรืองานที่คุณตั้งใจที่จะทำ ที่คุณจะลงมือทำ ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจให้ชัดเจน แล้วอย่างไรไพ่จะบอกว่าอย่างไรอีก ความกล้าหาญ จงกล้าหาญที่จะไล่ตามความฝันของคุณน่ะ ก้าวไปข้างหน้า มุ่งมั่นตั้งใจก้าวไป ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ มีเป้าหมายอะไรอยู่เรื่องงานน่ะ ให้คุณกล้าหาญก้าวไปข้างหน้า สุขภาพ แล้วไพ่ก็พูดถึงสุขภาพนะ ให้คุณดูแลสุขภาพของคุณด้วย จิตใจของคุณ เป็นอันดับแรก ในตอนนี้ดูแลสุขภาพ แล้วคุณจะสมหวังดังที่คุณคิดคุณต้องการ การดูแลสุขภาพ เพราะงานคุณน่ะเหมือนจะมั่นคง ทำได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ เพราะมีพลังงานชั่วนิรันดร์ มั่นคง คุณทำได้ คุณมีฝีมือ มีความรู้ความสามารถก้าวหน้าได้ ให้คุณชัดเจนที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่ไพ่มาพูดถึงสุขภาพนะ งานคุณน่ะเกี่ยวกับสุขภาพ ให้คุณดูแลสุขภาพคุณด้วย สำคัญคือสุขภาพของคุณ สุขภาพและจิตใจของคุณเป็นอันดับแรกให้คุณดูแล สุขภาพและจิตใจของคุณ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ เพราะคุณมีพลังแล้ว มีเป้าหมายแล้ว แล้วที่จะเกิดขึ้นให้คุณชัดเจน แล้วไพ่ก็บอกว่าเนี่ย ให้คุณกล้าหาญก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะพบเจออะไร อุปสรรคปัญหาอะไร ไม่ว่าจะอย่างไรด้วยความการต่อสู้อะ ไม่ยอมแพ้ มุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จอะที่นิรันดร แต่ก็ย้อนมาให้ดูแลสุขภาพเป็นสำคัญ จิตใจคุณและสุขภาพคุณ แล้วเป็นอย่างไรอีก สิ่งที่คุณควรรู้เรื่องการงานของคุณ ความเห็นอกเห็นใจ แสดงความเมตตา ต่อตนเองและผู้อื่น เนี่ยให้คุณดูแลสุขภาพคุณ จิตใจคุณ ตัวคุณเนี่ยไพ่ก็ย้ำซ้ำ และคนรอบข้างในการทำงาน เพื่อไปสู่เป้าหมายความสำเร็จสมหวัง ปล่อยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไป ที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อคุณ ให้ปล่อยออกไป ที่มีอุปสรรคปัญหาอยู่ แล้วหรือไม่คุณจะหมดอุปสรรคปัญหาแล้ว คุณปล่อยออกไปแล้ว เพราะคู่กับไพ่จุดมุ่งหมายจุดประสงค์เนี่ย แล้วคุณจะบรรลุเป้าหมาย ปล่อยความทุกข์ความวิตกกังวล ปล่อยอุปสรรคปัญหา ดูแลสุขภาพจิตใจคุณ แล้วคุณการเห็นอกเห็นใจคนอื่น ความสนุกสนาน เหมือนไพ่ให้คุณมีความสุขนะ การออกกำลังกาย เล่นกีฬา ดูแลสุขภาพให้มีความสุขในชีวิต แล้วคุณจะเหมือนความสนุกสนานมาสู่ชีวิตของคุณ ความสุขก็มาสู่ชีวิตของคุณ คุณจะพบกับความสำเร็จ ให้คุณชัดเจนในเป้าหมายในการงาน แล้วทำให้มีความสุขด้วย มีความสุขกับการงานในเป้าหมายที่คุณทำให้มีความสุข ลูกพยายามซ้ำนะ ให้มีความสุข ให้ดูแลสุขภาพ ดูแลจิตใจคนรอบข้าง การเห็นอกเห็นใจตัวคุณเอง คนรอบข้างด้วย ปล่อยอุปสรรคปัญหาออกไป แล้วปัญหาก็จะหมดไป เหมือนไพ่จะบอกว่า แล้วคุณก็จะปล่อยอุปสรรคต่างๆออกไปได้ มีปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้ ที่คุณจะเจอ หรือคุณยังไม่เจอ ที่คุณพบเจอแล้ว ก็จะหมดไป อุปสรรคปัญหาจะหมดไป การเปลี่ยนแปลงเนี่ย แล้วไปต่อมาคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลง ให้การยอมรับในการเปลี่ยนแปลงของเส้นทาง เพราะคุณจะพบกับการเจริญเติบโต และเป็นผีเสื้อ เพราะกว่าจะเป็นผีเสื้อ คุณต้องผ่านเรื่องราวมากมายนะ ทั้งสุขทุกข์ดีร้าย อุปสรรคปัญหามากมาย ที่คุณคิดให้คุณแก้ไข เพราะคู่กับไพ่ความกล้าหาญเนี่ย ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะพบเจอกับอะไร หัวใจคุณจะแข็งแกร่ง แล้วคุณจะเข้าใจชีวิต เข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลง แล้วเหมือนคุณจะบินได้อะ แล้วความสำเร็จก็อยู่ในความคิดความรู้สึกความสมหวังได้ดังที่คุณคิด เมื่อคุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ ดูเหมือนในการงานคุณนี้ก็เหมือนมีอุปสรรคปัญหาให้คุณแก้ไข แล้วคุณจะพบกับ แสงสว่างความสุขความเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง ได้ดังที่คุณตั้งใจบรรลุเป้าหมายในจุดประสงค์ที่คุณวางไว้ สรุป บอกไว้อย่างไร การสนับสนุน แสวงหา และ การสนับสนุนเมื่อจำเป็น เนี่ยคุณจะได้รับการสนับสนุนนะ หรือไม่ตัวคุณเองอะ คุณประสบผลสำเร็จ เพราะใบนี้พูดถึง ความมั่นคง คนหนึ่งเนี่ย คนหนึ่งตัวโต อันนี้ก็ตัวเล็ก คนเล็ก ได้รับสนับสนุนจากคนที่ เหมือนลูกน้องบริวาร คนที่ได้โอกาสกว่า ได้รับการสนับสนุน หรือตัวคุณเองอะ ถ้าคุณเป็นมีความมั่นคงในการงานแล้ว ประสบผลสำเร็จแล้ว ได้ให้คุณดูแลคนรอบข้าง คนที่ด้อยโอกาสกว่า หรือถ้าตัวคุณเองในตอนนี้คุณยังเริ่มต้นเนี่ยเป็นคนที่เล็กๆอยู่เนี่ย คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจกว่า เพราะใบนี้พูดถึงการสนับสนุน แล้วก็แสวงหาการช่วยเหลือการให้ แล้วคุณก็จะได้รับ ในการสนับสนุน ให้ดูแลสุขภาพใต้สำรับไว้อย่างไร การมองเห็น ความฝันของคุณ อย่างชัดเจนในดวงตาและจิตใจของคุณ คุณจะพบแสงสว่างและจะมองเห็นเป้าหมาย และความสุขความสำเร็จสมหวัง พลังงานการงานของคุณ แล้วเรามาดูว่า พลังของคุณ พลังความรู้ความสามารถของคุณอะไพ่จะบอกคุณว่าอย่างไร สิ่งที่คุณควรรู้ คุณจะสมหวัง แล้วเรามาดูพลังการทำงานของคุณ เป็นอย่างไร พลังของคุณเป็นอย่างไรอีก สมอ อันนี้ก็คือความมั่นคงนะ สมอเรือ คุณเป็นหลัก อยู่ในความไว้วางใจ ความมั่นคงของคุณ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณ คุณเหมือนสมอเรือ ความมั่นคงหนักแน่นมั่นคง พลังของคุณมีมากมาย มั่นคงเหมือนสมอเรือ กระจกเงา การไตร่ตรองว่าคุณเป็นใครจริงๆ คุณต้องการอะไร แล้วก็อยู่ที่ตัวคุณนะ ในหน้าที่การงานเนี่ย พลังของคุณมาจากความรู้ความสามารถของคุณ ว่าคุณต้องการอะไร คุณจะไปในทิศทางใด คุณทำได้ ให้คุณรู้ ส่อง แล้วก็เหมือนส่องกระจกอะ ไตร่ตรองว่าคุณเป็นใคร คุณต้องการอะไรจริงๆ เพราะคุณมีความสามารถมากมายในตัวคุณเนี่ย เหมือนเพชรอยู่ในกำมือของคุณ คุณเหมือนเพชร มีเพชร มีการงาน มีความรู้ความสามารถอยู่ในตัวคุณ แล้วเรามาดูว่า การเดินทาง การงานของคุณ เดินทางเป็นอย่างไร ไพ่จะบอกอะไรอีก เดินทางชีวิตในการงานของคุณจะเป็นอย่างไร ควรจะทำอย่างไร เคลียร์อดีตรักษาปัจจุบัน เคลียร์อดีตรักษาปัจจุบัน และพบความสำเร็จสมหวังในอนาคต